เห็นกระจกแล้วอดไม่ได้นะคะโลกนี้มันมีอยู่จริงหรือเปล่าคะดออเตร์อ้าวมีจริงสิคะหมายถึงว่าการที่เราดูกระจกเนี่ยมันมีอาการทางจิตได้ด้วยเอาวองงั้นเราก็เป็นกันทั้งหมดอ่ะใครๆก็ส่องปะสุบสศุลนโดยแพนคลินิก สวัสดีคุณผู้ชมค่ะสวัสดีดองพมสวัสดีค่ะคุณอ้อมน,นี่คือรายการคนโรคจิตนะคะรายการที่เราจะมารู้จักโรคแล้วก็สภาพจิตใจแล้วก็พฤติกรรมไปได้วยกันแล้วก็เรื่องที่อ้อมจะมาถามนั่นก็คือ<ส>เห็นกระจกแล้วกดไม่ได้เห็นปุ๊บส่องเห็นปุ๊บส่องมันไม่ใช่แค่อ้อมเป็นมีคนฝากอ้อมมาถามเรื่องนี้ว่าการที่เขาเห็นกระจกแล้วเขาอดส่องไม่ได้เขาผิดปกติเขาเป็นโรคจิตหรือเปล่าที่ฟังก็ปกติดีนะคะเดินผ่านกระจกก็นิดนึงเช็คตัวเองนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างเป็นเรื่องปกติ Uh huh. แต่มันจะมีโรคโรคหนึ่งเรียกว่า body dysmorphic disorder ขอ Dis อีกที body dysmorphic disorder มีชื่อย่อไหมคะ B D <DD>. D อ๋อจกง่ายๆค่ะแค่ B D D พอเราก็ดูมีความรู้แล้ว B D <DD, S 1> D ใช่ไม่เป็น psychological uh, mental illness ประเภทหนึ่งก็คือเป็นคนที่ใช้เวลาในการส่องกระจกหรือส่อง อะไรก็ตามที่มันสะท้อนอะเป็นเวลาน,านานๆและบ่อยมากๆม,มันเป็นอคอมบเิเนชันระหว่างโรค OCD กับ Eating Disorder OCD คือย้ำคิดย้ำทำถูกแต่ Eating Disorder มันเรื่องเกี่ยวกับการกินนะเปล่ามันเรื่องเกี่ยวกับการกินค่ะแล้วมันมาเกี่ยวอะไรกับสอกรกยิ่กับสกรจกใช่ไหมคือคนที่เป็น Eating Disorder มันคือทุกอย่างมันอยู่ในไซ mm. โคลจิตวิทั้งหมดเลยนะเขาขอมมากอะเขามองกระจกแต่สิ่งที่เขาเห็นคือ ขารู้สึกว่าเขาอ้วนอยู่เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันรีเฟกออกมามันไม่ใช่ความเป็นจริงจริงๆของเขาอย่างคนที่เป็นโรคบีดดเนี่ยเวลาที่คนในครอบครัวหรือว่าเพื่อนๆบอกว่าเอ้ยอยู่โอเคนะไม่เป็นอะไรแต่สําหรับเขาอะเวลาเขาส่องกระจกอะเขาเห็นในสิ่งที่แบบเอ๊ะไม่เห็นเป็นอห่างที่คนอื่นพูดเลยอะคเขาจะเห็นข้อบกพร่องบางอย่างที่เราไม่รู้อะก็คือ eating disorder ด้วยชื่อเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาเรื่องกินนะมันคือปัญหาเรื่องของ สิ่งที่เห็นกับสิ่งที่เป็นมันไม่สอดคล้องกันมันก็เลยมารวมกันกับการที่เราเห็นกระจกแล้วเราอดส่องไม่ได้ใช่เด็กเขาต้องส่องเพราะการส่องเนี่ยมันคือทําให้แบบสบายใจแล้วก็ส่องอยู่สองสองเหตุผลนะอันที่หนึ่งคือส่องดูว่าสิ่งที่เราบกพร่องสิ่งที่เราผิดปกติเนี่ยที่เราปกปิดอยู่เนี่ยมันโอเคอยู่หรือเปล่ามันโชว์ออกมาหรือเปล่านะคะกับอีกประเภทหนึ่งคือส่องเพื่อให้ดูว่า ข้อบกพร่องของเรามันยังอยู่แล้วก็ยังชัดอยู่อย่างนั้นก็คือตั้งต้นที่เรื่องของข้อบกพร่องอแต่ต่างกันสองอย่างเช็คว่าข้อบกพร่องไม่มีใครเห็นแล้วนะตะทั้งฉันเองก็ไม่เห็นอลอดกับปันที่สองส่องไปเหมือนสะกดจิตไปอะ่ะก็ยังเห็นความบกพร่องนั้นยังเห็นความบกพร่องนั้นโอ้น่าเห็นใจอ่ะใช่น่าห็นใจ แต่ถ้าเราสองกันทั่วไปเนี่ยไม่ไม่ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นเรื่องปกติเราก็อยากจะดูความเช็คความเรียบร้อยอันนี้คือปกติเลยปกติและการที่เป็นโรคอย่างนี้มันเกิดจากอะไรครับเป็นเพราะว่ามีความเขาเรียกว่า low self esteem มีความไม่มั่นใจในตัวเองความมั่นใจในตัวเองต่ำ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 ในระดับมากๆด้วยอาจจะเกิดจากที่เติบโตมากับสิ่งแวดล้อมที่เป็นท็อกซิก จจะเป็นท uh ็อกซิกแฟมิลี่ท็อกซิกพาร์เรนต้งนะคะหรือโดนตัดสินโดนบูลลี่โดนไม่ได้รับการยอมรับโดนล้อที่เกี่ยวกับบอดี้เท่านั้นปะไม่ไม่จำเป็นไม่จำเป็นไม่จำเป็นไม่ว่าจะเป็น Verbal, Psychological, abuse อะไรก็ตาม uh huh. ซึ่งซึ่งมันอันตรายมากนะเพราะว่าคนที่เป็นโรคเนี้ย bdd เนี่ยคือถ้าไม่ได้รับการรักษา mm hmm. อย่างถูกต้องอะ่ะสามารถ เออนำไปสู่ซึมเศร้าใช่แล้วก็อาจจะแบบถึงขั้นทําลายตัวเองได้คือเป็นไปได้ไหมอะเวลาที่เราเห็นแบบหลายๆคนแบบไปแก้ไขบางส่วนของหน้าจุดเดิมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมันมีโอกาสไหมอะที่เขาไม่พอใจในในรูปล่างรูปหน้าของตัวเองมีมีมเพราะว่าคนที่สวยไปไปทำศัลกรรม คนที่เป็นโรคเนี่ยเขาเขาความเสียความงานไม่ใช่ไม่ใช่เหตุผลต้นต้นของเขาแต่เขาต้องการที่จะลบข้อบกพร่องนี้ออกบางคนไปหาแบบไปปไปอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะมารู้ทีหลังว่าอ้าวจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่ภายนอกมัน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 คือข้างในที่เขา ควรจะได้รับการดูแลแก้ไขอย่างถูกวิธีมันเหมือนดูแลผิดจุดเเนาะเพราะเขาก็ไม่รู้ว่าจริง,รงๆแล้วมันมีผลมาจากข้างในนะคะบางทีเขาอาจจะต้องการปิดความบกพร่องที่เขามีรอยแผลในใจเราควรจะทําความเข้าใจเขาอ,อย่าไปเอะเขาแต่ถ้าเขาเป็นเพื่อนเราเราชวนเขาไปพบผู้เชี่ยวชาญก็ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านจิตใจนี่แหละแต่วิธีการพูดของเราก็ต้องนุ่มนวลน,นะลองชวนเขาดูว่าถ้าเราทํามาแบบนี้ตั้งนานแล้วมันยัง แกไม่ถูกจุดไม่ถูกใจสัทีเราลองปรับวิธีไหมการไปพูดคุอแบบนี้อาจจะทําให้เข้าใจตัวเองรู้จักตัวเองได้มากขึ้นนะคะ,ะ,ะใครจะนึกนะคะว่าจากการที่แบบเฮ้ยเห็นกระจกแล้วอดไม่ได้พื้นฐานบางทีมันมีจากเรื่องที่เราโดนมาตั้งแต่เด็กเหมือนกันนะคะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะนั่งกันอยู่ด้กันแบบนี้นี่มือถือจับเนี่ยจับเพราะอะไรรู้ป่ะจะหยิบมาทาแต่อันนี้มันเป็นผลิตภัณฑ์เอาไว้ทาหน้า จะหยิบเอามาทาตัวเพราะนี่ก็เป็นว่าพอรู้สึกว่าแห้งหก็จะหยิบแต่มันต้องหยิบให้ถูกทุนเราน่าจะผลิตแบบทาตัวมาให้เราด้วยนะคะและแน่นอนนะคะก็ต้องขอ,ขอบคุณแพนคลินิกคืนความดูดีมีดุลยภาพโทร0 2 7 9 3 9 9 9 9นะคะที่ทำให้เราได้มานั่งคุยกันแบบนี้ค่ะก็ต้องขอบคุณดกรแพนที่มานั่งพูดคุยดูแลเรื่องจิตใจกับเราด้วยนะคะขอบคุณมากเช่นกันค่ะขอบคุณนะคะมีคำถามอะไรที่สงสัยกับพฤติกรรม สงสัยกี่กับโรคที่เกิดขึ้นกับทางจิตนะคะบอกมาได้คนโรคจิตยินดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ